ในหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนาและป่าเขียวขจีมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมคลอง บ้านหลังนี้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวบ้านว่า มีผีปอบอาศัยอยู่ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักนางแพร หญิงสาวผู้เคยเป็นที่รักของชาวบ้านแต่หลังจากที่สามีของนางแพรเสียชีวิตไปโดยไม่ทราบสาเหตุความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นกับนาง นางแพรเริ่มมีอาการแปลกๆอาการของนางไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไปบางคืน จะมีเสียงแปลกๆดังออกมาจากบ้านของนางและมักจะมีข่าวลือเรื่องการพบซากสัตว์ที่ถูกกัดกินในลักษณะที่น่ากลัว ในช่วงนี้เองที่ชาวบ้านเริ่มสังเกตว่า นางแพรมีอาการแปลกๆเช่นดวงตาที่แดงก่ำและสีหน้าที่ดูหม่นหมอง วันหนึ่งขณะที่นางแพรเดินผ่านตลาดชาวบ้านชื่อทิดดำได้เห็นดวงตาของนางแพรเป็นประกายสีแดงในแสงแดด เขารู้สึกหวาดกลัวและสงสัยว่าผีปอบอาจจะเข้าสิงนางแพรทิดดำ จึงเรียกชาวบ้านมาประชุมกันเพื่อหาทางแก้ไขพวกเขาตกลงกันว่าจะเชิญหมอผีมาทำพิธีขับไล่ผีปอบ ในคืนที่หมอผีมาถึงเขาได้ทำพิธีขับไล่ผีปอบที่บ้านของนางแพรหมอผีจุดธูปเทียนและใช้ใบมะขามแห้งร่ายมนต์นางแพรร้องโหยหวน ด้วยความเจ็บปวดเสียงร้องของนางดังไปทั่วหมู่บ้าน จนกระทั่งสุดท้ายนางแพรก็ล้มลงหมอผีประกาศว่าผีปอบได้ออกไปแล้ว และนางแพรก็ปลอดภัย หลังจากพิธีเสร็จสิ้นชาวบ้านก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่นางแพรไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเธออ่อนแอและเจ็บป่วยบ่อยครั้ง จนในที่สุดเธอก็เสียชีวิตในคืนหนึ่งที่เงียบสงัดชาวบ้านต่างสงสาร และเศร้าโศกกับการจากไปของนางแต่ก็รู้สึกโล่งใจที่ผีปอบได้หายไปจากหมู่บ้าน หลายปีผ่านไปบ้านไม้เก่าของนางแพรก็ถูกทิ้งร้างไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เพราะยังคงมีความเชื่อว่าผีปอบอาจจะยังคงวงเวียนอยู่ที่นั่น จนกลายเป็นตำนานเล่าขานที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และเตือนให้คนในหมู่บ้านระมัดระวังและเคารพในสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า